วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันใน map ที่อัปเดตบ่อยที่สุดเท่าที่ Roblox เคยมีมานะ นั่นก็คือ Evade นั่นเอง ก็หลังจากห่างหายไปเออหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับแบบนี้ ในที่สุดนะฮะในสัปดาห์นี้เนี่ยคนสร้างเขาก็ทำการอัปเดตใหม่มาแล้ว ซึ่งมันก็เป็นการอัปเดตแบบฉลองอ่าวันครบรอบ สอง ปีของแบบนี้นะเอาพี่ลงไปละ <laughs> ตาย ก็โดยการฉลองครั้งนี้นะฮะมันก็จะมี Event Store ก็คือเป็นแบบ Battle Pass เหมือนเดิมเลย แต่ว่ารอบนี้นะฮะจะมีเพียงแค่ หนึ่ง แถวเท่านั้นนะแล้วก็วิธีการเก็บเงินในรอบนี้นะฮะมันจะไม่ใช่การวิ่งไปเก็บตาม map นะ คือคุณจะต้องทำการรอดเท่านั้นถึงจะสามารถได้เงินแบบเยอะๆได้ ซึ่งผมก็ทำการลงไปเล่นนอกรอบมาสักพักหนึ่งนะ ก็ได้หมวกอันที่แพงสุดมาแล้วเป็นแบบเอฟเฟกต์นะ แล้วก็ในวันนี้นะฮะผมก็กะจะเก็บตังค์อีกสัก สามสิบละกันเพื่อจะมาซื้อไอ้นี่เป็นแบบ barrier ฉลองแบบฉลองครบรอบอะไรประมาณนี้โดยอีเวนต์นี้ค่อนข้างจะสั้นมากนะ คือจะจบตอน สิบ สิงหาก็เป็นว่าไปเริ่มมาเลย โดยฝีมือผมจะตกอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ได้เล่นแบบนี้มาแบบค่อนข้างจะยาวนานมากๆเลยนะ แล้วอะไรมันตายข้างหลังผมวะนะเดี๋ยวก่อน <laughs> หลบสักครู่หนึ่ง และเดี๋ยว ยู ไอ ผมแบบมันแปลกมากเลยเนี่ย ผมแบบไปตั้ง ดี พี ไอ มาสูงอะเพื่อให้พิกเซลมันเยอะนะฮะ เลยอาจจะแปลกๆนิดหนึ่งนะ เอาละมาแล้ว แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดอะอ้าวจบตาซะงั้น ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไม่ได้เค้กนะ เราแบบเพิ่งเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของเรานะฮะ ซึ่งเออถ้าเกิดคุณเล่น skin โบโบหรือว่าจาดนะฮะ เวลาเดินเนี่ยมันจะมีแบบนี้ มีแบบ tail เป็นหางตามหลังอย่างนี้ด้วย โคตรสวยอ่ะ เป็นหางแบบ Happy Birthday เพราะว่าเราไปโหมด Big Team ดีกว่า ผมว่ามันน่าจะมันกว่านะ ไปโหมด Big Team มาแล้วนะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวมันมีบอทแคทจาดมา <laughs> วัดยังเพิ่งเกิดมาเอง เอาละจังหวะนี้นะฮะได้เวลาทำการวิ่งหนีบอทแคทจาดกันแล้วเริ่มเห็นความ lag นะฮะจังหวะนี้พิกเซลเยอะจัด โอ้โหบอททำไมมันวิ่งเร็วจังวะเนี่ยอะไรอะไรมันอะไรอะไรมันว้าไปนารูโตะหรือเปล่าเนี่ย วิ่งแลกกันไปแลกกันมาโอเคเอ่อมันเกิดบ้าอะไรขึ้นในเซิร์ฟนี้ทำไมมันถึงเร็วกันไปหมดเลยเออผมไม่เข้าใจนี่มันโหมด Special Round เหรอ Special Round ก็ไม่น่าจะเร็วขนาดนี้ป่ะ <laughs> เดี๋ยวทำไมทำไมมันบินไปบินมาโอ้ย ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเจ๊ช่วยผมหน่อยโอ้โหมันตามไม่หยุดเลยโอ้เจ๊ไปแล้วเบคอนเบคอนช่วยเราด้วยกราฟิกลดมาสักแบบเจ็ดขีดพอ lag มากเจ๊ช่วยผมด้วยเจ๊มันมาแล้วเจ๊ลุกขึ้นมาเออไปไหนไม่รู้หลบใน barrier นี่เป็นแบบโคตรอภิมหา Tower Defense อะไรวะเนี่ยอ๋อแล้วก็วันนี้ผมก็จะทำ Tower Defense Simulator นะฮะแต่ว่ามันยากจะจัดเลยนะสำหรับโหมด Fallen ผมเลยแบบหนีเอาแบบนี้ไปก่อนเอาแบบนี้ไปแทนก่อนเอ่อ มันอีหยังวะ อือหือ เร็วสุดๆเร็วโคตรๆเร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วผมขอหลบไปในตึกได้ไหม <laughs> ผมไม่ไหวแล้วหลบไปในตึกสักครู่โอ้ย ชีวิตมันช่างโหดร้าย โลกเป็นกลมสังคมมันเหลี่ยมอ๋อแล้วก็เหมือนคนสร้างจะแก้บั๊กนะคือเวลาคนเป่านกหวีดเนี่ยเวลาเราจะแบบเนี่ยเราจะเห็นเขาทะลุกำแพงแล้วปกติมือถือมันจะไม่เห็นนะฮะแต่ว่าเจ๊เจ๊จีจีช่วยผมด้วยเจ๊ เจ๊จะรอดไหมผมว่าเจ๊ไม่รอดใครเป่านกหวีดเนี่ยผมเป่าเหรออ้าว <laughs> เจ๊ไปแล้ว อันนี้โหมดพิเศษเหรอหรืออะไรเป็นโหมดแค่จาดเหรอโอ้โหยิ่งกว่าโบโบอีกวิ่งไปวิ่งมาเลยวะเนี่ย เออเอาเป็นว่ากลับไปเซิร์ฟปกติดีกว่า มานะฮะจังหวะนี้ next bot อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราทำการวิ่งไปกวนทีนมันเล็กน้อยถึงปานกลางเอาละมันมาแล้วโอ้ไม่นะมันติดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบอ่ะไปดีกว่าอย่าเล่นเลยอ่ะละเดี๋ยวเราไปทำการเข้าจุดแคมป์กับเพื่อนแล้วนะฮะก็จุดแคมป์ของเพื่อนเราก็อยู่ตรงนู้นนะเอ้ยมันตามมานี่หว่ามันยังไม่หยุดจากผมโอเคหนีเร็วเพื่อนอะไรเนี่ยไอ้ดูมกายมาหลบแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี้ทำไมมันดูเงียบเหงาจังอะไม่มีใครเหรอ เอาไม่มีใครเลย แล้วตรงนู้นทำอะไรอะเจ๊พยายามจะแบบเข้า safe zone แล้วตรงนู้นตายกันยับเลย เดี๋ยวผมไป survey ตรงนู้นดีกว่า มีอะไรไหมตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี something บางอย่าง ฆ่ากันรัวๆ โอ้ตรงนี้มาแล้วสวัสดีครับพี่ มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอาละรีบๆชุบรีบๆชุบโบโบแล้วก็รีบๆไปอ่ะไปเร็วๆแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปทำไมผมถึงไม่ไปตรงๆเลยวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้มันมีคนตายอยู่นี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปนี้ก่อนเมื่อกี้มันมีแสงไฟกระพริบด้วยแสดงว่ามันมา ตรงนี้ใครตาย ตรงนี้โอ้ข้างหน้าบอทอะไรไม่รู้ มีคนเล่นกับมันอยู่ใช่ไหมโอเคใช่มีคนเล่นอยู่เออผมหนีก่อนแล้วกันนะ <laughs> ผมผมไม่ขัดพี่แล้วผมน่าจะเล่นไม่ไหวหลบไปก่อน แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อความเร้าใจเราจะไม่แคมป์ไม่แคมป์ตึงๆแล้วก็เจอนี่ไงเออไปละจังหวะนี้ ตามไม่หยุดตามรัวๆมาครับพี่มาครับพี่จาด โอเคเราหลุดจากมาแล้วเหมือนจะหลุดแต่ไม่หลุดเร็วๆ <laughs> รีบๆมาแล้วก็โบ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 ขึ้นหลังโบโบ โบโบแบกโบโบอะไรวะเนี่ยแล้วก็ข้างหน้ามีตัวอะไรอีกมีไฟกระพริบเดี๋ยวเข้า safe zone สักครู่หนึ่งไม่ใช่ safe zone หรอกแต่ว่าดีกว่าชุบตรงนี้แน่นอนประมาณนี้ ไป รีบๆชุบ แล้วก็ กลับไป ผมว่าเราไม่น่ารอดเหมือนคนจะตายหมดแล้วตายกันเยอะมากๆกลับไปทางนี้ก็น่าจะได้มั้งไฟกระพริบตรงนู้นหลบมาทางนี้ ตรงนี้ปลอดภัยไหม ตรงนี้ปลอดภัยอยู่ ผมจะลงไปช่วยใครได้บ้างวะเนี่ย ตรงนี้ มองมา โอเคชุบกันหมดแล้วโหด แล้วมันมีคนหนึ่งล้มอยู่อ่ะผมเห็นสัญลักษณ์อยู่อ๋อพี่แกแบกอยู่เหรอ <laughs> แบกไปไหนอ่ะไม่รู้ ผมไปก่อนแล้วกันโอ้โบโบดวงดีมีปืนพกด้วย แล้วตรงนี้เมื่อไหร่มันจะชุบกันวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าช่างเขาแล้วกันนะผมหลบมาทางนี้ผมเจอเน็กบอทอยู่ตรงนู้นแล้วผมก็กลับมาผมเจอไอ้ตัวนี้อีกแล้วโอ้ผมวิ่งข้ามหัวไปแล้วผมก็หนีแล้วจังหวะนี้ตัวใครตัวมันกับพี่ จังหวะนี้ผมแบบบ้าเกมมากๆนะฮะผมกำลังใส่แบบถุงนิ้วราคาสองร้อยบาทอยู่นะไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะซื้อมาทำไมแต่ว่ารู้สึกว่าไม่คุ้มเลยนะฮะเพราะว่ามันแทบจะไม่ต่างจากนิ้วปกติเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ไอ้บอทนี้บอทตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ยเป็นแบบ Happy อะไรสักอย่างผมลืมชื่อเกมมันไป Happy Wheel มั้งอ่ะรอดเฉย <laughs> อะไรเนี่ยนึกว่าจะไม่รอดแล้ว เรียกได้ว่าชุบไปสี่คนนะฮะตึงมากจังหวะนี้แล้วก็ได้เค้กมาสิบซื้อได้แล้วใช่ไหมสำหรับไอ ไอจาด โคมไฟจาด ใช่หรือไม่ใช่ซื้อได้แล้วโคมไฟจาดรีบๆใส่แล้วก่อนที่เราจะโดนทิ้งทอดทิ้งอยู่ข้างนอกเกมแบบนี้เอาละเรียบร้อยแล้วก็เออผมกะจะถอดเอ่อ cosmetic เอ็นหนึ่งผมไม่อยากได้ตั๋วแล้วเร็วๆหน่อยเอาละถอดไปรีบๆไปโดยด่วนทันหรือไม่โอเคทันอยู่เจ็ดวิสุดท้าย มานะฮะโคมไฟจาดไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นหน้าเห็นข้างหลังเห็นแต่ตูด <laughs> เออใช่ไหมแล้วกันไปไปจุกบอดกันต่อรอบนี้น่าจะตาย อย่าพูดเป็นลางดีมากไม่งั้นเราจะตายจริงๆเราต้องพูดแบบแก้เคล็ดไว้ก่อนอันนี้เป็นเทคนิคนะทุกคนอย่าทำตามนะไม่รู้กันว่าทำไปทำไม <laughs> เอาละ ตรงนี้ มีใครไหมเหมือนจะมีคนล้มอยู่นู้นเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นกระเป๋าอะไรสักอย่างด้วยน่ะมันคืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะแต่ว่าไปต่อแล้วกันเหมือนเห็นข้างบนมีบอท ผมหลบมาก่อนดีกว่าโอเคตรงนี้จะมีบอทออกมาหลบสักครู่ ตรงนี้มีบอทไหม ไม่น่าจะมีโอเคมันมีมีแสงไฟขึ้นแสงไฟก็พริบสักอย่างหนึ่ง หลบไปสักครู่หนึ่ง โอ้สวัสดีครับข้างหลังเลยนึกว่านึกว่าอยู่ไกล <laughs> อยู่ข้างหลัง วนสปินแล้วก็ไปแล้ว ไอ้มิสบีดมา หลบมิสบีด มีใครล้มไหม มีคนล้มตรงนี้ โอเคมิสบีดไปส่วนคนอื่นแล้วเออคนนั้นกลับมาคนคนรอบมิสบีดกลับมารีบกลับเร็วโอ้ตัวบาสเกตบอลมามองไม่เห็นโคตรมืดโอ้โหไปทั้งตี้จังหวะนี้ไม่เหลือผมช่วยผมด้วยจาดช่วยโบโบหน่อยเอาเอาโบโบนู้นไปแล้ว ผมรออย่างนี้แล้วกันนะ หวังว่าจะมีคนมาช่วยผม หรือไม่ ไม่รู้โอ้โบโบมาแล้วโบโบฮีโร่คนเดิมหรือเปล่าเนี่ยที่ผมแบกเขาเอาเอาโอ้โหชุบอะไรวะเนี่ยชุบแบบ high speed โอ้ย นึกว่าจะชุบไม่ได้เมื่อกี้นึกว่าวิ่งวนเฉยๆ พี่จาดช่วยช่วยผมด้วยพี่จาดพี่เห็นผมผมรู้โอเคขอบคุณมากพี่สักทำสักอย่างหนึ่งพี่ จะแบกจะแบกเลยจะชุบสักอย่างหนึ่งขอร้องโอเคโบโบลากไปแล้วอะไรวะเนี่ยระวังโบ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 อยู่ข้างหลัง โบโบจูไปจูมามันตามไม่หยุดมันตามมาแล้วปลอดภัยแล้วโอ้ลอยนิดหนึ่ง ผมโอกาสสุดท้ายแล้วจังหวะนี้ ผมถ้าเกิดผมตายก็คือจบแล้ว <laughs> ผมไปแล้วจังหวะนี้แต่ว่าถือว่าบรรลุเป้าหมายคลิปนี้นะฮะสำหรับโคมไฟตูดแมวจาด <laughs> ตรงนู้นสองตัวหลบกันแบบเมามันโอ้มันมาแล้วหลบเร็วพี่บอโบอย่าเพิ่งตั้งโล่ มาไหม โอ้แบตเตอรี่ผมต่ำแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นะ <laughs> ตอนแรกกะจะเล่นแบบสัก สามสี่ ตาไม่น่าจะไหวอ่านว่าตานี้ตาสุดท้ายแล้วกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นตาสุดท้ายนะฮะก็ไปกันเลยนะเอา <laughs> กำลังจะเท่เลยจบตาเฉย เดี๋ยวรอดู special เรานิดหนึ่งมาดูกันนะว่า special เรามันจะเป็นอะไรเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะเป็นอะไรแบบอะไรแบบตึงๆหรือเปล่าจะได้แบบเล่นอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวผมปรับแบบปรับไอ้ตรงนี้เป็นโหมด eco ดูซิเป็นโหมดแบบสมดุลนะฮะ balance นะและจอผมมืดไปแล้วสักครู่หนึ่ง
เออ
เออผมแก้จอมืดไม่ทันนะฮะแต่ว่าแองกี้มาชี่มาโอเคตายเป็นการปิดคลิปที่สวยงามมากนะฮะเป็นว่ากลับหน้าเมนูกันนะแล้วก็จบทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็เพื่อไม่ให้เกมเด้งนะฮะผมจะทำการเร่งแสงมาแทนแก้บั๊กแล้วกันนะก็เป็นประมาณนั้นนะฮะสำหรับ Evade ในวันนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะสำหรับสองตาของเราอาจจะดูแบบไม่ได้อลังการอะไรมากนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเล่นให้หายคิดถึงแล้วกันนะฮะสำหรับแบบนี้อ๋อแล้วก็คนสร้างเขานะฮะเหมือนเขาจะพูดตอนอัปเดตใหม่ไว้ด้วยนะว่าเขาจะแบบทำการ test เกมนี้นะฮะหมายถึงว่าเป็นการ test อัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยตลอดสัปดาห์นี้นะซึ่งนั่นก็อาจจะหมายความว่าอัปเดตใหญ่ของมันจริงๆเนี่ยสำหรับ Evade นะฮะอาจจะกำลังมาในเร็วๆนี้นะซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยแต่ปัจจุบันนี้ก็มีเท่านี้แหละก็คือแบบมาเก็บ tier หนึ่งเป็นแบบเอ่ออีเวนต์ tier หนึ่งนะฮะก็ต้องรีบมาเก็บเก็บกันหน่อยนะเพราะว่ามันแบบมีเวลานิดเดียวเองแล้วก็เป็นแบบเอฟเฟกต์หางสำหรับพวกโบโบแล้วก็ skin จาดก็ถ้าเกิดผู้ชมนะฮะมีความเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้แล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันใน ที ที เอส นะฮะก็หวังว่าผมจะผ่านนะ <laughs> รู้สึกท้อเหลือเกิน